เจ้าอาวาสขุดดินหน้าปราสาทเก่า เจอก้อนหินขนาดใหญ่กลมเกลี้ยง พอโดนแสงเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน เชื่อน่าจะเป็นหินมงคล สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เจ้าอาวาสนะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ไปขุดเจอหินประหลาดนะคะ มีลักษณะคล้ายกับลูกนิมิตนะคะ เมื่ออยู่ในร่มจะเป็นสีมืดนะคะ เป็นเหมือนหินธรรมดานะคะ แต่พอโดนแสงไฟแสงสว่างจะเปล่งประกายเป็นสีน้ำเงินนะคะ การค้นพบลักษณะของหินแปลกแห่งนี้นะคะ เกิดขึ้นที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ที่วัดแท่นบัลลังก์นะคะ อยู่ที่ตำบลทรัพยาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งผู้ที่พบหินประหลาดนี้นะคะ คือพระประหลัดสุรศักดิ์โชติวโรนะคะ เจ้าอาวาสวัดแท่นบัลลังก์นะคะ ท่านได้ขุดเจอ หินประหลาดลักษณะทรงกลมคล้ายกับลูกนิมิตนะคะ เมื่ออยู่ในร่มหรือที่มืดก็เหมือนหินธรรมดานะคะ แต่พอโดนแสงสว่างหรือแสงแดดจะเปล่งประกายเป็นสีน้ำเงินนะคะ เชื่อว่าน่าจะเป็นหินมงคลเก่าแก่ประจำวัดนะคะ ซึ่งเจ้าอาวาสนะคะได้นำก้อนหินดังกล่าวออกมาให้ดูนะคะ พร้อมกับเล่าว่าเมื่อประมาณ 2 ปีที่ผ่านมานะคะ ขณะดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดแท่นบัลลังก์ใหม่ๆนะคะ ก็ได้ฝันเห็นปู่ฤาษีประจำศาลที่มีที่ตั้งแต่ก่อตั้งหมู่บ้านนะคะ โดยปู่ฤาษีได้บอกในความฝันว่าจะให้ของดี แต่พระคุณเจ้าต้องไปขุดของเอาเองที่หน้าปราสาทแท่นบัลลังก์ ซึ่งในความฝันนะคะ เจ้าอาวาสได้บอกกับ ปู่ฤาษีว่าไม่เอาหรอกโยม ของโบราณเดี๋ยวเขาจะ ตีฉันตาย แต่ปู่ฤาษีก็ยังบอกอีกว่ามาเถอะ ปู่ไม่ทำอะไรหรอก ปู่ดูแลรักษาอยู่ ปู่เก็บไว้ให้ กระทั่งรุ่งเช้าเจ้าอาวาสได้เดินทางไปประชุมที่ ตัวจังหวัดจู่ๆก็นึกถึงเรื่องที่ปู่ฤาษีมาเข้าฝัน ตอนแรกก็คิดว่าเป็นแค่ความฝันคงไม่มีจริง ผ่านไป3วันจึงตัดสินใจเอาจอบไปขุดดูที่หน้าปราสาทแท่นบัลลังก์ ตามที่ปู่ฤาษีบอกในความฝัน พอขุดไปได้ประมาณ1เมตรก็ ไม่พบอะไรนะคะ จึงกลบดินกลับคืนที่เดิม แต่จู่ๆนะคะ พอกลบได้เกือบเต็มหลุมนะคะ ก็ได้ยินเสียงจอบกระทบอะไรบางอย่างนะคะ ดังคล้ายกับเสียงหินนะคะ จึงหยิบขึ้นมาดูก็พบเป็นหินลักษณะทรงกลมคล้ายกับลูกนิมิตหนักประมาณ1กิโลเส้นรอบวงประมาณ4นิ้วนะคะ ซึ่งตอนที่เจอ ดูเหมือนหินเก่าแก่นะคะ จึงนำมาเก็บไว้ที่กุฏิก็ไม่ได้คิดอะไร กระทั่งมีเจ้าหน้าที่จากกรมศิลปากร เดินทางมาตรวจสอบปราสาทในพื้นที่ จึงนำก้อนหินดังกล่าวไปให้ดูนะคะ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า ลักษณะคล้ายลูกนิมิตที่มีเกือบทุกปราสาท แต่ลูกของวัดแท่นบัลลังก์นี่ใหญ่กว่าที่อื่น และที่แปลกคือเมื่อหิน ก้อนดังกล่าวอยู่ในที่ร่มก็ดูจะเหมือนหินธรรมดาทั่วไป แต่พอโดนแสงไฟหรือแสงแดดหินจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินทั้งก้อนนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งเจ้าอาวาสท่านก็ไม่อยากบอกเรื่องนี้กับใครนะคะ เพราะไม่แน่ใจว่าเป็นหินอะไรนะคะ อยากให้ผู้เชี่ยวชาญไปตรวจสอบว่าเป็นหินอะไรเพื่อจะได้บอกกล่าวกับชาวบ้าน ได้นะคะ ซึ่งส่วนตัวท่านนะคะ เชื่อว่าเป็นหินมงคลเก่าแก่นะคะ เพราะตรงในความฝันปู่ฤาษีคงอยากให้ ของมงคล เก็บไว้ประจำวัดแห่งนี้นะคะ หากญาติโยมอยากมาดูก็สามารถมาดูได้ที่วัด และไม่อยากให้มองเป็นเรื่องงมงาย อยากให้ดูเป็นเรื่องมงคลมากกว่า นี่คือหินนะคะที่เจ้าอาวาสท่าน ไปขุดมาได้นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ต้องรอผู้เชี่ยวชาญไปตรวจสอบก่อนนะคะ ด้านสำนักหวยดังนะคะ ฟันธงงวดนี้นะคะ ทรัพย์เศรษฐีนะคะ งวดนี้นะคะ เขาให้มา 1 2 1 4 1 6 1 7 2 4 2 6 2 7 4 6 แล้วก็ 4 7 6 7 นะคะ เขา วงกลมให้เลยนะคะ ว่าเน้นที่ตัวไหนนะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดรวมหวยซองนะคะ งวดนี้เขาให้เด่นมาคือ 9 0 แล้วก็ 2 แล้วก็ 4 6 3 นะคะท่านสามารถนำตัวเลขพวกนี้ ไป จัดชุด 2 ตัว 3 ตัวได้หมดนะคะ เลขเด็ดอาม่าให้ลาภนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานี่เข้าตรงๆนะคะ งวดนี้เขาให้ 50 60 นะคะ เขา กะถูกไว้ให้เลยนะคะ มี 52 51 53 นะคะ 54 57 58 นะคะ แล้วก็ 62 61 63 64 67 68 นะคะ แล้วก็ 752 แล้วก็ 762 นะคะ นี่คืออาม่าให้ลาภนะคะ ตามมาด้วยเจ้าพ่อยี่กอฮงนะคะ งวดนี้เขาให้เด่น 8 นะคะ มี 82 83 85 86 นะคะ นี่คือเลขเด็ดเจ้าพ่อยี่กอฮงนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้านะคะ ผลงานใช้ได้เลยนะคะ ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ ตามมาด้วยเลขเด็ด 8 ทิศนะคะ เลข8ทิศพิชิตความจนนะคะงวดนี้เขาให้เด่น5กับ6นะคะมี60 65นะคะ51 61 52 62นะคะ53 63นะคะ54 64นะคะ57 67 58 68 59 69นะคะนี่คือ เลข8ทิศพิชิตความจนนะคะ นี่คือเลขเด็ดสำนักดังที่เรานำมาให้ท่านรับชมนะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เราจะมีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมานำเสนอท่านทุกวันนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ